แฟรงค์
เด็กชายแฟรงค์ครับพี่น้องเด็กชายแฟรงค์อเมริกันอะไรนะ
บูลลี่
บูลลี่ครับ หมาเท่เจ้าคือหมาเท่วะโอ้ย ว้าวพี่น้องหมางูตายครับไหนมานี่สิแฟรงค์ โอ้ snake snake dead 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 แฟรงค์ dead กระดูกหมับหมับเออ โอ้พี่น้องหมาหมานครับหมางูตาย <laughs> เออน่ารักมากครับผมนี่พี่น้อง ชายแฟรงค์ครับ แฟรงค์ครับแฟรงค์เพิ่งได้ออกจากบ้านแล้วครับ อ่าแฟรงค์งงครับไม่รู้กินไว้ก่อนฮ่า เอียะแม่บอกเอียะ ไม่สนนะ ไม่สนนะพี่น้อง แรงแรงเอ้ย ผมมองมองไกลๆนึกว่าหมูครับ โอ้พบหมูป่าครับ <laughs> หันมาไม่ใช่หมาชัดๆครับ <laughs> มองข้างหลังพี่น้อง
ฮัลโหลครับถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ยโอ้ยหมูโอ้ยหมูป่าโอ้ย
เจอแล้ว
โอ้ หันมามันไม่ใช่แล้วครับผมโอ้โห
โอเคครับ
ครับผมพี่น้องอ่าเป็นคลิปสนุกสนุกตลกตลกนะครับกับ น้องแฟรงค์ครับน้องแฟรงค์พี่น้อง อ่าหมาพันหมูแล้วกัน
หมูหรือหมา
เอ อหมูหรือหมาเมื่อกี้ยังตกใจครับเจอหมูกินงูครับ โอ้เอะเอะแบะแบะแบะ เออลำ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  ยายากำลังหิว แม่ยาอย่ามายุ่งกับผมกำลังหิวเออหน้ามืดแล้ว ว้าแย่ ว้าอือมูลโอ้ วารมูล
อืมไม่น่าเลยเอาเอาออกมา
อ้าว
เอาออกมา
อ่าพี่น้องเป็นประสบการณ์ชีวิตของเขา
เอออะเรียนรู้ไปทีนี้เอา
นี่แหละ ทีนี้แหละเอายังไงล่ะเอา
ออกไหมวะ
โรงพยาบาลมาชายเนี่ย
เออ เออเออเอออ่าโอเคพี่น้อง
อ้วกออกมา
โอเคครับเอาชีวิตแฟรงค์มาล้อเล่นไม่ได้นะครับผมหลายหมื่นนะครับ โอเคบรรยากาศครับบรรยากาศช่วง การเทสบอตกปลานะครับพี่น้องอีกหนึ่งคลิปสนุกสนุกสนานสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผม เจอกันวันเสาร์นะครับอ่า ใครว่างก็พาลูกพาหลานพาครอบครัวพาเปลพาหมอนที่นอนหมอนมุ้งอะไรก็มาให้หมดแล้วครับผม ให้ดูบรรยากาศเอาพี่น้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องครัวมาพร้อมเตรียมเสียงหัวเราะมาพร้อมครับ มีที่ใส่กุ้งด้วยครับผมนะ โอเคครับผมนะครับวันที่หก เจ็ด แปดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับบ้านหัวแรดตำบลทมอำเภอปราสาทสุรินทร์ครับบ้านลุงเฉยครับผม